น้องเลโอแล้วไก่เราจะสุกไหมอะน้องเลโอคิดว่าไงไก่จะสุกไหม
หน้ามันไม่
มันไหม้โอ้ตอนนี้ในฟางก็คือกำลังไหม้อยู่ข้างในนะ ควันเต็มเลยเต็มท้องฟ้าเลยตอนนี้
จะไปนอกโลกไหมน่ะ จะไปนอกโลกไหมเนี่ย
ควันจะขึ้นไปนอกโลกเลยเหรออ้าวแล้วบนท้องฟ้าบนท้องฟ้าจะมีพวกมนุษย์ต่างดาวไหมเขาจะเห็นควันเราไหม
ว่าเดี๋ยวเขาจะลงมาจาก
อ๋อถ้าเห็นเขาจะลงมาจัดการเราเหรอ อ้าวเขาจะมาแย่งไก่อบฟางเรากินไหมอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะชอบกินทุกอย่าง
อ๋อเอเลี่ยนชอบกินทุกอย่าง
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
น้องๆครับตามพี่ซิโน่กับน้องเลโอไปเลยนะครับพี่ซิโน่กับน้องเลโอเจอไก่งวงแล้วนะ โอ้ เยอะมาก เลโอเป็นไร ไม่กัดไม่กัดไม่กัด หมาใจดี
เอากลัวหมา
น้องๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ไก่งวงเจอไดโนเสาร์แล้วจะเป็นยังไงครับ น้องเลโอครับเดินตามพี่ซิโน่เข้าไปเลยครับ
ไม่รู้หนูด้วยไม่รู้ไก่ด้วย
ตัวอะไรครับอันนี้ตัวอะไร ตัวไก่เหรอ ซิโน่เลโอทำไมเหมือนลูกไก่เลย อาเธอร์อันนี้ตัวอะไรครับ
ไก่
อาเธอร์ครับอันนี้ตัวอะไรครับอาเธอร์
อาเธอร์ตัวอะไรครับ
ไก่งวงเล็ก
ไก่งวงดิ
ไก่งวงไหล
ซิโน่ครับเอาไดโนเสาร์เข้าเล้าได้ไหมครับ
ไม่ได้
เอาหัวเข้าไปได้ไหมเอาหัวอย่างเดียวเข้าได้ไหม
ได้
ไก่งวง
เอาออกไม่ได้
ไก่งวงไม่เห็น เจ้าไก่งวง น้องๆตามมาเลยนะครับ พี่ซิโน่กับน้องเลโอ กำลังให้อาหารไก่งวง ซิโน่ โอ้เยอะมาก โอ้ ไหน
มีไก่ไม่งวงด้วย
ไหนไก่ไม่งวงเป็นยังไงไก่ไม่งวง
มันไม่ใช่ไก่งวงอ่ะ
อันนั้นไก่บ้านหรือเปล่าเอาไก่งวงขึ้นเขาไปแล้ว ไก่งวงหนีขึ้นเขาแล้ว โอ้ตอนนี้ไก่งวงเขากลัวคนนะครับไม่ยอมลงมาเลยครับน้องๆเราจะทำไงกันดีครับ มันกลางปีกกลางหางหมดเลยนะ อืม เห็นไหม โอ้ยไก่งวงลงมาแล้วครับน้องๆ กำลังเดินลงมาทีละตัวเลยนะครับ
Okay.
ตอนนี้อาเธอร์กำลังเรียกไก่อยู่นะครับ อาเธอร์ครับจะไปไหนครับ
คนไป ฉัน
เดี๋ยวตามน้องอาเธอร์ไปเลยนะน้องอาเธอร์กำลังจะไปเรียกไก่นะครับ
ไก่ลงมาเลย
ไก่ลงมาแล้วครับ เห็นไหมเลโอซิโน่น้องอาเธอร์กำลังเรียกไก่อยู่ โอ้บินอุ้ย น้องอาเธอร์เรียกไก่หน่อยครับ ซิโนเลโอ น้องอาเธอร์กำลังเรียกไก่อยู่นะ อาซิโนเลโอเรียกไก่เลยครับ น้องๆครับพี่ซิโน่น้องเลโอแล้วก็น้องอาเธอร์กำลังเรียกไก่งวงอยู่นะ
Okay.
เดี๋ยวตามน้องๆเข้าไปเลยนะครับ
อาพูดทำไมมันชอบร้อนเนี่ยไก่ ไก่
ซิโน่เลโอครับลองเรียกไก่สิครับ ไก่เขาฟังภาษาคนรู้เรื่องนะถ้าเรียกแล้วเขาก็จะขานรับ
มานี่ อาหารอยู่นะ มานี่ มานี่
เห็นไหมน้องๆไก่ขานรับพี่ซิโน่กับน้องเลโอนะ
เร็ว
น้องๆครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ไก่เขาเงียบนะ เวลาเราพูดไก่เขาก็จะตอบเรานะครับพอน้องเลโอกับซีโน่ไม่เรียกไก่เขาก็เงียบนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาเงียบมากเลยนะครับ น้องๆครับเดี๋ยวเราจะให้น้องอาเธอร์ตะโกนเรียกไก่นะครับดูซิว่าไก่จะตอบกลับไหม
Okay.
หนึ่งสองสาม หาเธอลองตะโกน
เลโอลองตะโกนดูสิ
น้องเลโอครับลองตะโกนเรียกไก่ครับ น้องสิ
เห็นไหมพอเราพูดอ่ะพอเราพูดปุ๊บไก่เขาก็จะร้องตอบเลยนะ ลองดูสิ
เห็นไหม
ดูพี่พี่ไก่
เห็นไหมพี่ชิโน่
Okay.
เห็นไหมครับ ไก่เขาร้องตอบพี่ชิโน่นะครับ แปลว่าไก่เขาฟังพี่ชิโน่รู้เรื่องนะครับ พี่ชิโน่เรียกไก่มานี่สิดูที่เขาจะตอบไหมนั่นเห็นไหมเขาตอบมาจริงๆด้วยอ่ะเรียก เห็นไหมน้องๆ เห็นไหมไก่เขาฟังพี่ชิโน่รู้เรื่องจริงๆด้วย
มานี่ ย่อยะจับอ่ะ
จับได้ไหมครับ
จับได้ไม่ได้ครับมันอยู่ในกรงต้องเปิด
Okay.
ถ้าเปิดแล้ววิ่งเลยนะโอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว เอโอซิโน่จับเลยเร็ว น้องเร็วจับไก่แล้วนะ อ่ะโอ้
ไปมานี่
น้องอาเธอร์ครับไม่เปิดนะครับ
ให้จับอย่าจับอย่าเขาจับไม่ได้นะ
น้องๆครับเห็นไหมนี่อันนี้แม่ไก่งวงนะครับ
ปลาแล้วเอาจับไก่ได้มันมีไข่ของมันด้วย
ตรงไหน
นี่ตามมา
ซิโน่นี่ไข่อะไร
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ไม่ใช่มา ไข่งวงเป็นเป็ดอีก
น้องๆตามพี่ซิโน่กับน้องเร็วเข้าไปดูนะครับเป็นไข่อะไรครับ
ไก่นี่โอ๊ยไก่ไก่
อุ้ยไข่อะไรอะ
ไข่งวงมันจะเป็น
อุ้ย
มีลาย
อันนี้ตัวอะไรอะ
ลูกเจี๊ยบ
อุ้ยลูกเจี๊ยบ
กับไก่ ลูกเจี๊ยบไก่นะโอระวัง
อุ้ยมีแม่ไก่ระวังนะแม่ไก่จะจิกเรานะระวังนะห้ามจับนะ
โอ้ไก่ด้วย ไก่คู่
นอนหลับ
อุ้ยอย่านะอย่านะอุ้ย อยากจะจับนะอย่าจับนะโอ้น้องไข่เต็มเลย
โอ้ยมันงูนะบ้านะ
อุ้ยน้องๆไข่เต็มเลยครับ
บ้าเสียง บ้าดูเสียง ไข่
อย่าจับนะครับระวัง
เนี่ยโอ้ยอย่าจับ
น้องๆได้ยินเสียงขู่ไหม
ไม่เองเอง
แม่ไก่ขู่ เขาห่วงไข่นะ ระวังนะครับน้องกับน้องเลโอครับออกไปข้างนอกดีกว่าครับ
ซีโน่เลโอทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังวิ่งไล่จับไก่
ไม่มีไก่นะมีแต่เป็ดเห็นไหมนะ
ไก่นี่ไงไก่นี่ไงไก่นอนอยู่
ไหนครับ
ไก่นอนไข่
เอ้า ทำไมไก่ตัวนี้มานอนตรงเนี้ย อุ้ยเงียบๆนะ ไปค่อยๆสิไก่หนีไปแล้ว เอาถ้าดังไก่หนีนะเอาไก่มาร่วมตัวอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย
มันมีมันมีแม่ด้วยมันมีแม่ตัวใหญ่จริงๆอ่ะมันมีตัวใหญ่มากนะ
เหรอ
มันอยู่ในตัวเนี้ย มันมีตัวใหญ่ที่สุดเลยซีโน่หิวไหม พี่ซีโน่ครับหิวไหมหิว ไปเราไปเราไปหาไก่อบฟางกันเถอะ
น้องเลโอจะทำอะไรนะวันนี้
ทำไก่อบฟางตอนนั้นกัน
เอ้าเห็นไก่แล้วจะทำไก่อบฟางเหรอครับอ้าวแล้วเราจะจับไก่ที่ไหนอะเราไม่มีไก่เลย
นั่นไก่ใครน่ะงั้นเราขอกินนะ
อุ้ยไหนครับ อุ้ยไก่ใครอะมาวางไว้ตรงนี้ งั้นเราเอาไปทำ เมนูอะไรนะน้องเลโอ
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟางใช่ไหมครับโอ้ถือดีๆนะเดี๋ยวอดกินนะอย่าให้ร่วงนะ โอ้ยเร็วๆเอาไปหมักก่อนเราต้องเอาไปหมักไก่ก่อน เราต้องเอาไก่ไปหมักก่อนนะครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาจากไหนเนี่ย
โอ้น้องเลโอไปเจอ
อยากกินไก่ อบใช่ไหมครับเราจะต้องไปทำวิธีการหมักก่อนนะครับหนูทำเป็นไหม
ทำเป็น
เอาเลย
เพื่อนๆงั้นเราก็ต้องหมักไก่ให้กลายเป็นไก่อบฟางก่อนนะครับ
เอ้ยไม่ใช่เราเอาไก่ไปหมักก่อนนะครับแล้วเพื่อที่จะเอาไก่ไปอบฟางใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราเอาไก่ไปหมักก่อนครับ ตามดีๆนะเลโอเดี๋ยวเราจะไปใส่ไก่ ไปหมักไก่ให้หอมๆ
ละอา
น้องเลโอวันนี้เราจะหมักกระเทียมใช่ไหม ฮะ
โอเคอันนี้ออก
เราหมักกระเทียมหรือหมักไก่วะเนี่ย อ่ะเทเลย
ลูกค้ามา
ที่นี่เราอยู่ในป่าเราไม่มีช้อน
ได้ยัง
เราอยู่ในป่าโอ้นี่นี่เขาทำนี่
อืมนี่ โอ้โหย อืม
เราไม่มีช้อนนะครับ
น้องเลโอเขากำลังเทกระเทียมใส่ในตูดไก่นะครับน้องๆเห็นไหมเต็มกระเพาะไก่เลยตอนนี้
จะไปได้จับไก่บางที
โอ้นะแซดนี่
ตอนนี้เราหมักไก่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ
แล้วถ้าไก่มันจะอันเอาไก่อบฟางฟางมันจะไหม้ไปด้วย
ไหนฟางอยู่ไหน
ความที่จะไหม้ไปด้วยละมันจะกินได้ไง
อ้าวแล้วเราจะทำไงอ่ะ
โอ้โหดูในคลิปมามันไหม้หมดเลย
เหรอ
มันมันติดกัน
แล้วเราจะทำไงให้ไก่ไม่ไหม้อ่ะน้องเลโอ
กินเลย
โอ้ยท่าทางจะหิวงั้นเราต้องเอาปี๊บมาคุมไก่เพื่อที่จะไม่ให้ไก่ไหม้ใช่ไหมครับนี่คุณแม่เตรียมฟางไว้แล้วนะแล้วไก่จะสุกได้ยังไงอะเลโอ
ความร้อนมันจะให้ความกล้วยสุกครับ
อ๋อ
ไก่สุก เอามาไว้
อ่าน้องๆครับตอนนี้น้องเลโอเขาหมักไก่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวน้องเลโอจะทำไก่อบฟางให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการทำยังไงบ้าง อันนี้คืออะไรครับข้างล่างนี่คือขวด
ขวดใส่น้ำครับ
ขวดใส่น้ำ
ตั้งไว้ไม่ให้มันลงครับ
ก็คือเต็มขวดเลยใช่ไหมครับ
ครึ่งขวดครับ
ครึ่งขวด แล้วเราก็เอาไก่ที่หมักมาเสียบไว้ในขวด บนขวดนะครับแล้วเราจะคลุมด้วยปี๊บ อ่า
แล้วก็เอาดินกลบไม่ให้ลมเข้าครับ
อ๋อต้องเอาดินกบด้วยนะครับน้องๆเพื่อที่จะไม่ให้ลมเข้า อ่ะน้องเลโอมาช่วยนะแซนด้วยครับเอาดินมากบไว้ที่ขอบปี๊บนะครับไม่ให้ลมเข้าเนี่ยทำเหมือนนะแซนทำอยู่ตอนเนี้ย อ่ะช่วยนะแซนด้วยครับ
หนักหนัก
โอ
นี่
้
หนักมากเลย หนักมากเลยครับ
<laughs>
ข้อนี้ได้ไหมเนี่ย
อ่ะได้ครับใช้ไม้ได้อ่า ช่วยนะแซนด้วยโอเคอย่างนั้นแหละ โอ้วันนี้ ไก่อบฟางท่าทางจะอร่อยมาก อืม โหเป็นไงล่ะน้องเลโอรู้ไหมครับทำไมเราถึงต้องเอาดินมากบตรงปากปี๊บครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อ เพื่อไม่ให้ไฟมันดับไม่ให้ลมเข้ามาในตู้
อ๋อ
อ๋อโอเคครับเพื่อที่จะไม่ให้ลมเข้าไปในปี๊บนะครับ
แล้วได้
อ๋อตอนนี้นะแซนเขากำลังรดน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ไก่งอกออกมามีอีกหนึ่งตัวใช่ไหมน้องเลโอ อ๋อไม่ใช่เหรออ้าวนะแซนทำอะไรอยู่อะ ล้างให้สะอาดอ๋อ
เพื่อเพื่อให้ดินมันแน่น
อ่านะแซนเขาบอกว่านี่คือเคล็ดลับเลยนะครับรดน้ำเพื่อที่จะให้ดินมันแน่นไม่ให้ลมเข้าปี๊บ
Okay.
โอ้ นี่เลยสูตรเลยนะ อ๋อนึกว่าทำให้สะอาด
กินไก่กินไก่
อ้าว
ไก่
ชิโน่เลโอไปไหนครับ
เอาไปให้ไก่กิน
ฮะไก่เขาไม่กินนะ ไก่เขากินข้าวเปลือกไม่ใช่เหรอ น้องเลโอครับต่อไปเราจะต้องทำอะไรต่อครับ อ๋อเอาฟาง
ลาก
โอ
ลากลาก้
อ่ะช่วยนักแสนลากมาก่อน
ครับ เอามา ผมนะครับ
ตอนนี้เราต้องเอามาคุมปี๊บเลยนะ โอ้โห อันนี้เราเอาฟางมาคุมปี๊บก่อนใช่ไหมครับ ตอนนี้นะแซนเขากำลังเอาฟางเกลี่ยเกลี่ยให้มันคุมปี๊บไว้นะครับต้องทิ้งไว้กี่นาทีครับนะแซน
ต้องจุดฟางหมดครับพอเหมาะว่าไฟมันแรงแค่ไหน ถ้าแรงมากเดี๋ยวไหม้
อืม จุดให้ฟางมอดให้หมดเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็เราก็เกลี่ยฟางให้ทั่วๆเกลี่ยฟางทั่วแล้วนะครับอ่าน้องเลโอเตรียมตัวจุดไฟนะ
เด็กหยุดไม่ได้
อะไรนะครับ
เด็กหยุดไฟไม่ได้
อ๋อเด็กจุดไฟไม่ได้ต้องให้ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ น้องๆครับเราจุดไฟเองกันไม่ได้นะครับเราจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับ ห้ามจุดไฟกันเองนะครับตอนนี้นะแซนเขากำลังจุดไฟนะครับโหไฟลุกแล้วมาแล้วไฟมาแล้ว อะไรนะน้องๆเวลาจุดอย่าจุดใกล้บ้านนะครับไม่งั้นไฟไหม้เลยนะเวลาจะทำไก่อบฟางให้อยู่ในที่โล่งๆนะครับ
Okay.
โอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยไฟโอ้โห โอ้ไฟลุก ร้อนมากเลยนะครับ อะไรนะครับ
ก็ได้เริ่มหัวร้อนอ่ะ
หัวร้อนคืออะไรอ่ะ
มามาโกรธที่สุดอ่ะ
โอ้โห
หัวร้อนโกรธอ่ะ
เวลาโกรธที่สุดหัวจะร้อนแล้วไฟจะไหม้หัวเหรอ หนีแล้วน้องเลโอหนีแล้วร้อนมากนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรารอให้ไฟไหม้ฟางให้หมดก่อนนะแล้วเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไก่เราจะสุกไหมน้องเลโอแล้วไก่
เนี่ยภูเขาไฟ
ฮะ โหเหมือนภูเขาไฟเลยใช่ไหมเหมือนภูเขาไฟนะครับตอนนี้ น้องเลโอแล้วไก่เราจะสุกไหมอะน้องเลโอคิดว่าไงไก่จะสุกไหม
หน้ามันไม่
มันไหม้โหตอนนี้ในฟางก็คือกำลังไหม้อยู่ข้างในนะ ควันเต็มเลยเต็มท้องฟ้าเลยตอนนี้
จะไปนอกโลกไหมน่ะ จะไปนอกโลกไหมน่ะ
ควันจะขึ้นไปนอกโลกเลยเหรออ้าวแล้วบนท้องฟ้าบนท้องฟ้าจะมีพวกมนุษย์ต่างดาวไหมเขาจะเห็นควันเราไหม
ว่าเดี๋ยวเขาจะลงมาจาก
อ๋อถ้าเห็นเขาจะลงมาจัดการเราเหรอ อ้าวเขาจะมาแย่งไก่อบฟางเรากินไหมอ่ะ
เย้
โอ้โห
เอ๊ะชอบกินทุกอย่าง
อ๋อเอเลี่ยนชอบกินทุกอย่าง
เขาเห็นสัตว์ตัวอะไรจะเอาไป
น้องๆ อ๋อน้องๆเอเลี่ยนเขาชอบกินทุกอย่างเลยนะเวลาเผาไก่อบฟางเราต้องระวังเอเลี่ยนลงมาด้วยนะครับ ตอนนี้ฟางเริ่มมอดแล้วนะแต่ข้างในยังแดงอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวรอกันนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าไก่เราจะสุกไหมอ้าวแล้วน้องเลโอไปไหนแล้วอ่ะอ้าวน้องเลโอมาแอบอะไรอยู่เนี้ย อะไรนะครับ
มาฟอง
มาไฟ
มะกอง
บ้านนอน
มะนอนคืออะไรมะนอน หวานไหมอ่ะ
อันนี้ผลอันนี้คือผลแบบ
บัวเออ
อ๋อผลฝักบัว แล้วเขาไปเอามาจากไหนหามาจากไหน
บนต้นไม้
อ๋อเรามาดูกันว่าไก่ที่เราอบไว้ในปี๊บจะสุกหรือเปล่า
ระวังภูเขาไฟระเบิดนะ
ฮะเมื่อกี้เราได้ยินเสียงไหมครับว่าปี๊บมีเสียงดังอะไรไหมในปี๊บ
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
เงียบกริบเลยนะ
แต่มันรู้สึกเหมือนจะเตะ
อ้าวแล้วตกลงในปี๊บเรามีไก่ไหมเนี่ย ทำไมมันเงียบขนาดนั้นนะเสียงเงียบมากเลยนะ
จริงด้วย
ตอนนี้ไฟเริ่มมอดหมดแล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่าในปี๊บเราจะมีไก่หรือเปล่านะ
แล้วระวังมันระเบิด
น้องเลโอตอนนี้ไฟเราดับแล้วนะเราไปดูเราไปดูไก่ที่ว่าไก่ไหม้หรือเปล่าไปเร็วไปช่วยนะแซนดู
หน้าไก่ไหม้นะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าไก่จะสุกหรือเปล่าตอนนี้นะแซนเขา กำลังเขี่ยฟางเศษฟางนะครับออก
ถ้าไก่ไหม้แล้วต้องจับไก่ก่อน
อ๋อตอนนี้เราเปิดปี๊บแล้วโอ้ยตอนนี้เราเอาฟางออกแล้วนะครับ
ป้าฟางเราบ้าง
โอ้ย
กันนะครับว่ามันจะไหม้ไหม
โอ้ตอนนี้เศษขี้เถ้าปลิวเต็มเลยนะอืมน้าแซนเขากำลังเอาดินออกจากปากปี๊บนะ
ไม่หรือไม่ไม่
ที่เรากบไปตั้งตอนแรกนะครับเอาเรามาลุ้นกันครับ
ในเมื่อไม่มี
โอ้ย
ตา
โอ้ย
ตามันนีบแม่นีบด้วยคนเดียวมันนีบไม่ได้
อ๋อต้องใช้สองคนช่วยนะครับ อ่าคุณตามาแล้วคุณตามาช่วยแล้ว
Okay.
โอ้โห อุ้ยไก่เหลืองอุ้ย โอ้ เพื่อนเพื่อน อืม ตัวเหลืองมากน่ากินมากเลยครับ ว้าว
เย้ ได้กินไก่อบฟาง
ไหนน้องเลโอครับมาดูใกล้ๆแล้วว่าสุกไหม มาสำรวจก่อนเช็คคุณภาพผ่านเปล่า ผ่าน เหลืองไหมตัวเหลืองไหม
ขาวขาวอ่ะ
อันไหนครับ เนื้อเนื้อโอ้โหไม่ขาวกำลังเหลืองเลย
Okay.
กินได้แล้วพอดี
อืม
แอสออน
หอมไหมครับกลิ่นหอมไหม เราทำไก่อบฟางตอนกลางคืนกันแล้วนะ โอ้มืดแล้วนะตอนนี้ โอ้อาหารเย็นของน้องซีโน่กับน้องเลโอเลยนะครับ เมนูไก่อบฟาง ไก่สุกแล้วนะครับ ตอนนี้นะแซนกำลังจะหยิบไก่ขึ้นออกมานะครับอ่า พี่ซีโน่ถือดีๆนะ ไม่งั้นอดกินเลยนะถ้าร่วงอ่ะมาแล้วโอ้โหวางไว้ตรงนี้เลยครับ โอ้โหเพื่อนๆนี่ครับ โอ้ โห ไหนส้มตำอยู่ไหนครับอืมมีส้มตำด้วย เฮ้ยตอนนี้
Okay.
เป็นไงครับเลโอ
น่าจะอร่อย
เดี๋ยวให้นะแซนเขาฉีกไก่ให้นะครับ โอ้โหจิ้มแล้วเป็นไง เลโอ เพื่อนๆวันนี้เรา กินอาหารมื้อเย็นนอกบ้านนะครับโอ้โหเป็นไงมืดไหมล่ะ นอกบ้านจริงๆ อันนี้น้องเลโอเขาหมักไก่เองนะ อร่อย
ไหมครับ
โอ้โหปลาเอกก็หิวแล้วเนี่ย
อะไรโอ้โหเลโอน่ากินอ่ะ
ไงครับ
เลโอกินน่ากินมากเลโอกินน่ากินมาก
อืม โอ้ อืมเป็นไงแซ่บไหมแซ่บไหม โอ้โห น้องเลโอครับแซ่บไหมครับ
แซ่บมากเลยครับ
อ่ากวักมือเรียกแล้วมากินด้วยกันนะ
เพื่อนมากินด้วยกันครับ
อ่าเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราขอตัวไปกินไก่อบฟางก่อนนะครับ
Okay.
เพื่อนอยากมากินข้าวด้วยกันไหมครับ อร่อยมากเลยครับแซ่บมากเลยเลยครับ
Okay.
เราขอตัวลาไปกินไก่ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เลโอด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ มีส้มตำแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆโอ้ คุณยายก็หิว คุณยายก็หิว เป็นไงครับบรรยากาศน้องๆข้างนอกบ้านอันนี้ของจริงเลยนะ เรากินกลางสวนเลยนะโอ้โห